เอาละครับทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Primal Fear ของเราอีกเช่นเคยครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะไปดู Indominus Rex ที่โอ้โหต้องบอกเลยว่าทิ้งไว้นานมากคือพี่ลืมทุกคน <laughs> ลืมแบบนานมากๆเลยแล้วคลิปก็ถ่ายล่วงหน้าไปเยอะด้วยนะครับพอไปอ่านคอมเมนต์ก็โอ้โหกว่าจะถึงคลิปที่เราลงปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณสัก 4-5 วันเลยทีเดียวไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าด้านนี้เมื่อกี้หลอยหลังนะครับก่อนเริ่มคลิป มาเลยครับผม โอเคไปฮะไปกันเลยทุกคนไป เข้าไปเลยครับผม เดิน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 ต้องตีฝ่าเข้าไปในป่าลึกนิดนึงครับบ้านเรา จริงๆมันก็ไม่มีบ้านนะเป็นแค่จุดในการฟักไข่นะครับในส่วนของ Indominus Rex อย่างเดียวเฮ้ยเหมือนจะโตแล้วทุกคน แล้วก็ดูแล้วน่าจะสวยด้วยนะครับตัวนี้ โอ้โคตรเท่ ที่ขี่มีแล้วแต่ว่าเลเวลโอ้โหเลเวลน้อยไปหน่อยนะทุกคนครับเอาหัวไปมุดอยู่ในดงหญ้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งใส่ที่ขี่ก่อนเลยครับผม ที่ขี่เรียบร้อยแล้วก็ดูเลือดนะครับเลือดอยู่ที่ 1,210,000 ครับอันนี้เดิมๆ damage อยู่ที่173นั่นเองครับ เติม speed ไปก่อน150 damage ลองแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาหล่อๆของ Indominus Rex ของเรากันดีกว่าครับว่าหน้าตาเป็นไงบ้างตอนโตครับ อุ้ยเท่เท่เท่รายละเอียดดี ขอให้ท่าเยอะก่อนเถอะถ้าท่าเยอะดีนี่ก็จะเจ๋งมากลองคลิกขวาก่อนคลิกขวาชาร์จพลังครับ โอ้เป็นเสียงคำรามออกมาครับค่อนข้างที่จะดูแบบน่ากลัวดูลมที่ออกมาจากปากนี่ถ้าเกิดว่าใครอยู่ด้านหน้านี่กินปากแล้วทำให้ตายแน่นอนนะครับกด C กด C มีท่าอะไรเอ่ย กด C คำรามเหมือนกัน โอ้คำรามสองท่าเลยแต่ไม่รู้ว่าท่าไหนกินปากจะเหม็นที่สุดโอ้มีตัววิ่งเข้ามาจะบวกครับ raptor ตัวนู้น control มีไหม control ไม่มีเอานี่ของกูดีว่า อ๋อมันเรียกลูกสมุนมาครับเป็น Alpha raptor minion โอเคถ้ากด C เมื่อกี้ทำให้มี raptor โผล่มาครับหู damage กินวงกว้างสุดๆเลยว่ะ มาเยอะด้วยแล้วทำไมมันเป็น summon ไก่อย่างวะเนี่ย หรือมันอยู่ด้านหลังแล้ววิ่งเลยไปอันนี้ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าออกป่าก่อนดีกว่า ป่ามืดมากเลยตอนนี้เดินครับโจมตีต้นไม้นี่กระจุยกระจายครับผมอุ้ยแต่ว่าตรงนี้มันมีหินปิดอยู่ออกไม่ได้ ไอตอนเข้ามาเข้าได้ตอนจะออกออกไม่ได้ว่ะต้องไปออกอีกฝั่งหนึ่ง นี่เดี๋ยวเรามาด้านนี้กันมันมีทางออกสองฝั่งครับทุกคน นี่ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ช่วยกว่าโอ้โหแล้ว speed โคตรไวถ้ารู้อย่างนี้เมื่อกี้กูไม่เติม speed ดีกว่า speed ไวมาก ตรงนี้อาจจะมืดๆนิดนึงครับ ตีฝ่ามาตีฝ่ามาทำลายต้นไม้หมดเลยผมกล้องด้านหน้าบ้างครับตอนนี้ โจมตีโจมตีโจมตี ออกมาได้แล้วครับเดี๋ยวลองคลิกขวาตรงนี้ดูครับว่ามันจะทำให้นกพวกนี้กลัวหรือเปล่า เฮ้ยไม่เป็นไรเลยว่ะเฮ้ยทุกคน คำรามแค่โชว์อำนาจอย่างเดียวถ้าใจเจ๋งต้องเป็นกด C ครับกด C summon นะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะ มันออกมาด้านหลังหรือออกมาตรงไหนเดี๋ยวดูก่อนนั่นไงออกมาแล้วครับ อ๋อมันจะออกมาด้านหลัง เมื่อกี้ที่มันวิ่งด้านหน้าเพราะว่า มันพุ่งเลยไปแน่นอนนี่ออกมากี่ตัว1 2 3นะครับ4น่าจะ4ตัวครับอันนี้ โอเคไปครับผมเดินลุย Toxic ซอมโดโดผมว่า damage ตัวเนี้ยแรงแน่นอนเลยชัวร์ๆครับเดี๋ยวเราจะเอา dummy มาลองกันดีกว่าครับทุกคนตอนนี้ เราเตรียม dummy มาก่อนแล้วกัน ขาดไฟเบอร์ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวขอลงไปเก็บไฟเบอร์สักครู่ ตรงนี้เก็บเอาเก็บไม่ได้เดี๋ยวต้องพุ่มใหญ่ๆนี่พุ่มนี้ speed เราไวอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงเรามีไอเคียวไหม ถ้ามีเคียวมันจะง่ายกว่าไวกว่าเคียวไม่มีว่ะไม่มีกูก็ต้องเก็บเอง เก็บเองก็ได้ไม่เป็นไรเก็บครับเก็บ เมื่อกี้ต้องการ500นะครับผม เราเก็บไปแล้วประมาณ100ขออีก400เก็บให้หมดเก็บให้หมด โอเคประมาณนี้น่าจะได้นะครับทีนี้เตรียม dummy มาเลยครับผม จัดมา เอาละโอเคทีนี้วางครับผมไปตรงไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนี้เห็นชัดดีเว้ย damage ผมว่าน่าจะประมาณแสนขึ้นนะครับเริ่มต้นเท่าไหร่เนี่ย300,000ทุกคน จาก300โอ้โห ถือว่าโคตรแรงนี่เลือดนี่เติมได้อีกเนี่ยโอ้โหเลือดมาเดิมๆนี่โคตรเยอะอุ้ยแล้วรีอย่างจรวด ไม่รีจรวดแบบนี้วะเนี่ย ตอนนี้ damage ไปที่ 5,000 แล้วครับ 5,000 นี่น่าจะประมาณ5ล้านแล้วแหละผมว่าใช่ป่ะ4 ล้าน 5เกือบครับเกือบถูก วิแจ๋วว่า ถือว่าเป็นตัวที่แบบโคตรแรงมากๆเลยเนี่ย เอามาไปตอนนี้ผมมีการปรับลดกราฟิกนิดนึงนะผมลด distance นะครับอาจจะเห็นแบบระยะโหลดหน่อยเพราะว่าเกมมันแบบกินสเปคไปหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่า mod มันค่อนข้างที่จะมีไดโนเสาร์เยอะ เอาละเดินกินไปเดี๋ยววันนี้มีศึกมันๆอีกเหมือนเดิมครับผมมีในวันเดียวไม่ต้องรอหลายวัน มาเลยด้านนี้โอ้โหมืดพอดีเลยว่ะยังไงดีทุกคนโอ้ยตอนคืนแล้ว ต้องรอตอนเช้าเดี๋ยวรู้สึกมันจะเช้าไวอยู่นี่เรามาชมดาวไปพร้อมๆกันปรับความสว่างได้ครับนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนที่ต้องเรียกได้ว่าเราไม่ได้เห็นกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับตอนนี้ กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้โหดูเวลานะได้อยู่ได้อยู่รอไม่นานใช้แกมมาแทนแล้วกัน โอเคขอทอสด้วยดีกว่ามั้ง จะได้สว่างกว่านี้ครับทอสเรามีหรือเปล่าเนี่ยทอสเดี๋ยวเลื่อนหาก่อนน่าจะไม่ได้ craft มาหรือเปล่าวะไม่ได้ craft จริงด้วย เดี๋ยวทอสมือครับอุ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างรัว คนแน่นอนเลยเนี่ยชัวร์ครับทุกคนจริงด้วยแต่ไม่มีปัญหาโอ้โหสบาย คือว่ามันจัดการคนได้ชิลมากแล้วก็คนนี่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อเยอะนะอาจจะแหลกหน่อยตรงนี้ลองโจมตีดิโอ้ยแตกเลยแตกเลยครับจับไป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  เคลียร์ครับเคลียร์บ้านเลยครับ มือโจมตีให้หมดเละนี่บ้านเหล็กด้วยนะ เดี๋ยวเราระเบิดแค่ประตูเราก็เข้าได้แล้วนี่หว่าเฮ้ยป้อมปืนยังทำงานอยู่ป้อมหนึ่งว่ะโจมตีโจมตี โอ้ รู้สึกว่ามันไม่สามารถทำลาย generator ได้เหรอ ทำไมทำลาย generator ไม่ได้วะ ดูดิเนี่ยอย่างนี้มันต้องใช้พวกอาวุธครับเดี๋ยวเราถอยมาก่อน ถอยมาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวลองเอาปืน snipe สอยดู มันต้องมี bullet นะครับที่เป็นดีๆแน่นอน นี่อันนี้ป่ะอันนี้ได้ป่ะอันนี้ไม่ได้เหรอ มันมีสีฟ้ากับสีเขียวอย่างเดียวคือลูกธรรมดาที่ใช้กับอันนี้ได้ผมไม่มีนะ แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งของลูกซองลูกซองจะได้เปล่าไม่รู้นะทุกคนผมก็ยังไม่เคยลองจริงจังสักทีของลูกซองตอนนี้เช้าแล้วครับเดี๋ยวลองดู สแกนก่อนเลือดประมาณ 10,000 ยิงครับ ไม่ได้ครับคือมันไม่สามารถที่จะยิงป้อมได้นะอันนี้ ระเบิดก็ใช้ไม่ได้เดี๋ยวลองโยนระเบิดนะฮะใส่หลังคาดู แต่ปกติถ้าเป็นป้อมทั่วไปมันจะใช้ระเบิดได้ นี่ไงระเบิดปาไป อ๋อมันเข้าไม่ถึงเลยนี่ว่า เนี่ยเอ้ย เหมือนมีบาเรียกันว่ะ มันยังเข้าไม่ถึงบ้านนะครับก็แตกทันทีนะในส่วนของลูกระเบิด แล้วผมจะใช้อะไรกับมันดีวะเนี่ยบาซูก้าอันนี้ได้ไหมเนี่ย Primal Rocket โอ้ยเป็น powerful นะครับ ผมมีความสงสัยว่ามันเป็นสีเขียวงี้ไม่ใช่ว่า มันจะใช้ทำค่าสลบได้ด้วยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวเราดูที่เรามี Rocket Launcher ไหม นี่ไง Rocket Launcher เรามี Engram อยู่นะคืออันนี้ โอ้โหค่อนข้างที่จะผลิตยากพอสมควรเพราะเราขาดเป็น Absorbent เสียดายเว้ย แต่ของธรรมดาเรามีนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะโจมตีพวกนั้นได้หรือเปล่า แต่รู้สึกว่า ammo ลูกกระสุนปกติจะหมดอ่ะไว้ทีหลังแล้วกันครับไม่ได้ไม่ได้ โอเคงั้นไปกันต่อ จริงๆไอ้พวกที่ยิงปืนได้น่าจะตีมันให้ได้ให้หมดนะไอ้พวกบ้านพวกนี้ นี่ข้างหน้านี้น่าจะพอได้มั้ง ข้างหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็นบ้านแท้ครับผม เดี๋ยวบ้านแท้น่าจะพังลองดูดิกัดดูปุ้มอุ้ยกระจายกระจายเลย <laughs> คนมาเพียบเดี๋ยวเรียก raptor มาช่วยก่อนสมุนสมุน สมุนมาสมุนมา สมุนอยู่ไหนสมุนยังไม่ออกครับรอแป๊บนึง มาอย่างนี้โอ้โหมาช้าจังสมุนมาแล้วลุยดิลุยมัน อย่าร้อยสั่งนานสั่งได้ไหมเนี่ย ไปไปไปบวก สั่งบวกไม่ก็ยังยืนโง่อยู่สมุนนี่ไม่ผ่านแล้วทุกคนไม่ได้อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างโอ้โหติดไอ้นี่มันครับเนื้อมัน นี่แตกอู้ บ้านไม้ทีเดียวแตกเลยครับผม ไปกันขึ้นข้างบนเฟเบิลแองคิโลกินกินเข้าไป เห็นเขาว่ามันยังมีบอสอะไรอีกมากมายเลยนะใน mod ตัวนี้ นะครับ ขึ้นบนเดี๋ยวผมยังมีในส่วนของโปรเจกต์ใหม่ก็คือ Genesis หลังจากที่จะจบตัวนี้เพราะว่า Genesis ผมชอบมาก เอาละ ขึ้นเขากันครับ โอ้โหฟาร์มเนื้อโคตรแหลก เพราะว่ามันได้เนื้อเยอะนั่นเอง ไต่ได้ไม่ได้ตรงนี้ เอ้ยได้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 เอ้ยแจ๋วแจ๋วเดี๋ยวเราจะไปเหินกันดีกว่า ขึ้นเหินได้ไหมเนี่ยเฮ้ยผมเจอรังว่ะ ผมว่าใช่ชัวร์เลยเนี่ยผมเหมือนเห็นรังด้านนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน มันค่อนข้างจะหมุนหัวยากว่ะ เฮ้ย จริงด้วยแล้วมันเป็นแบบอู้เท่มากเลย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ไอ Indominus Rex ของผมค่อนข้างมีปัญหา มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ มันคือแท่นนี่ว่าโอ้ยเฮ้ยไหลไหลไหลเดินไวเกินไหลเลยเกือบไปเมื่อกี้ มันเป็นแท่นที่จะมี trophy ไอ้บ้าเมื่อกี้ดูไกลนึกว่าเป็นไข่ เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่เปิดครับทุกคน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมผมเก็บมันไม่ได้วะ จริงๆในเนี้ยมันต้องมี Explorer Note อยู่ โอ้โห มันไม่ได้เว้ย ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเว้ย ไปงั้นขึ้นบนภูเขานะครับ เอาให้ถึงยอด เรามาปีนยอดเขากันดีกว่า อันนี้กิน กินเข้าไปอุ้ยตัวสีฟ้านี่อึด ตัว Celestial นี่อึดมาก เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะเริ่มตามจับระดับ Celestial กันแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเตรียม kibble นอกรอบเลย แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะพุ่งไปได้ไกลขนาดไหนทุกคนไป มาดูครับ ถึงเกาะคาโน่ไหมครับ ข้างล่าง golem เปล่า เหมือนเห็นแวบๆ เหมือนคล้ายๆ golem เฮ้ยพ้นเกาะอยู่เว้ย แต่ไม่ถึงเกาะคาโน่ มาประมาณครึ่งทางครับ แล้วก็ speed ในน้ำไวว่ะ ปกติ Indominus Rex นี่จะไม่ไวขนาดนี้นะ ตัวนี้ถือว่าไวมากครับ นี่ว่ายน้ำคล่องแคล่วว่องไว จัดไป ให้ขวางตายเว้ย เดินลุย เดินลุย จำได้ว่าเขตนี้บางทีก็มีตัวโหดอยู่เหมือนกัน นะครับ ถ้าเจอรอบนี้คือผมฆ่ามันได้แน่นอน เพราะไอ้ตัวนี้นี่ค่าพลังดุมาก เติมเลยครับ เติมเลย เลือดเยอะๆ โอเค แล้วก็ที่เหลือ damage ไป 8,900 ครับผม เอาละฮะ เดินกันต่อนี่แน่กินให้หมดระดับ Apex นี่ชิวๆ ได้อะไรมาวะเนี่ย ติด lag มากเลยเมื่อกี้ อันนี้กัดไปทีเดียวตายยังทีเดียวตายแล้ว Celestial ครับ Celestial นี่น่าจะเริ่มที่นกก่อน น่าจะไม่ยากมาก เอามา ลุย เขาบอกว่าของใน mod เนี่ยมันจะมี damage ที่มหาศาลหลายอันเลยหุ้ยตัวนี้ทำไมพร้อมใจกันลุมกันเลยวะเนี่ย เอาเหรอ เอาดิ เฮ้ย ค้าง ค้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ มันน่าจะติดเนื้อ ตอนนี้มี Primal Carno เข้ามาบวกเลือด 10 กว่าล้านครับ เป็นไงหุยกัดปิวนี่ว่า อ๋อมี Origin อยู่ด้วยทุกคน Origin เลือด 75 ล้านครับ เฮ้ยไหวอยู่ว่ะ เฮ้ย มันตีผมไม่เข้าว่ะ จำได้แล้วไอ้ Origin นี่แหละที่วุ่นวายเราทีก่อนนะไอ้นกเนี่ย วันนี้มึงได้ตายสมใจแน่ มา แต่ damage เราถือว่า balance อยู่ไม่ถือว่าโหด ถ้านับเป็น damage นี่ ผมว่าอีกตัวหนึ่งแรงกว่า แต่เดี๋ยวนี้ค่อนข้างทนทานครับ ชิลเลยครับ มาตบตีตบตี ลงไปแล้ว 10 ล้านครับผมจาก 75 ล้าน ค่อนข้างกัดนานนะครับผมจะตัดช่วงเสียเวลาบางส่วนไป เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันตีเรานะครับ ลงมาแค่ประมาณ 40% อัดไป อัดไป ไก่เล่าอีกนิดเดียวเยี่ยตาย เรียบร้อยของ โอ้ มี Max XP นี่หว่า เนื้อได้อะไรบ้างเนี่ย ลองดูดิ ได้เป็นปกติ ปกติทั่วไปครับผม ไม่ได้มีอะไรโหด โอเค มันมี Origin 2ตัววันนั้นน่ะ ถ้าจำไม่ผิด หายไปแล้วตัวหนึ่งเหรอ เออ จริงๆมันมี Carno ด้วยไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอดูก่อนอันนี้แมงป่องอะไรเนี่ย แมงป่องตัวนี้ apex น่าจะหายไปแล้ว แล้วก็นี่ airdrop แดงเดี๋ยวกลับมาเก็บก่อน เมื่อกี้กำลังวุ่นวายกับการตีกับพวกนี้ โอ้โหได้แต่บูปินทั้งนั้นเลยครับขอไม่เอาแล้วกันนะทุกคน เอาละไป ตอนนี้เลเวลเราได้มาอีกเท่าไหร่หลังจากฆ่าตัวเมื่อกี้ได้มา43นะครับเราจะใช้ Medium EXP ก็ยังไม่เต็มต้องใช้ Max EXP อ่ะผมว่า มีอยู่3ขวดอ่ะลองดูไปเลยจัดไปอุ้ยได้มาอีก373ขั้น ผมว่า damage อย่างเดียวดีกว่าเพราะดูจากลักษณะแล้วเมื่อกี้ที่เราตีกับ พวกสัตว์ทั่วไปเนี่ยมันค่อนข้างชิวๆนะทุกคน คือแบบฆ่าได้ไม่ยากมากแต่มัน damage ไม่แรงเพราะฉะนั้นเราเติม damage ให้สุดเดี๋ยวกลับมานะครับมาดูกันว่า damage เราจะสุดเท่าไหร่ครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เลเวลนะครับมาตันอยู่ที่ 85,858 นะครับเรียกได้ว่าอัพโคตรเหนื่อยเลยเพราะว่าเครื่องนี้เราถ่ายเครื่องสำรองไม่มีเมาส์ macro <laughs> ต้องกดกันมือหงิกมืองอเลยนะเนี่ยถ้าเป็นเมาส์ macro นี่ผมไม่ต้องตัดคลิปอะทุกคนผมกดประมาณสัก2วิได้เลย เอาละเดี๋ยวไปลองดู dummy กันครับว่า damage แรงขนาดไหน ไปเช้าพอดีเดี๋ยวปิดแกมมาแป๊บไม่งั้นแบบจอฟ้ามาก ไปเลยลงมาครับลงมาครับลงมาในน้ำหน่อย พาทัวร์ครับ underwater นี่โจมตีเรียบร้อยหมดอะแมงกะพงแมงกะพรุนนะครับหยุดเราไม่อยู่ ชิวๆเดี๋ยวขึ้นทางฝั่งนี้เลย ขึ้นครับขึ้นครับ มาแล้ว dummy เมื่อกี้กูวางตรงไหนเดี๋ยวแป๊บหา dummy ก่อน น่าจะฝั่งนี้ป่ะ น่าจะหายากเลย dummy เฮ้ยหรือว่าตรงนู้นวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้น <laughs> จำผิดไปเร็ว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 วิ่ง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 เลยครับ วิ่งเลยนี่นี่นี่เขตนี้แหละ นี่แหละตรงนี้แหละเจอแล้วโจมตีครับโอ้ย70กว่าล้านครับตอนนี้ สุดยอด แสดงว่าผมสามารถที่จะโค่น Origin ได้หมดแน่นอนเลยเนี่ยชัวร์ ผมค่อนข้างมีความมั่นใจสูงนะครับว่า ฆ่า Origin ได้ทุกตัวแน่นอน ทุกคนคิดว่าไงเดี๋ยววันนี้ผมเรียก Origin มาเจอกับผมเลยไม่ต้องเสียเวลาอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปหามันเนี่ยจะหายากเดี๋ยวเราเรียกมันมาเลยจริงๆมันก็มีตัว craft ที่จะเรียกมันมาได้อยู่แล้วนี่ไป ว่าตอนนี้เราได้เวลาเดินทางกับภูมิลำเนาของเรา <laughs> กลับบ้านกันก่อนมาเที่ยวไม่ได้กลับบ้านหลายวันแล้วไปครับผมอะไรครับทุกคนตอนนี้กลับมาถึงแล้วครับเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่หน่อยรู้สึกว่าจะมีแขกไม่ได้รับเชิญนะครับมาไงเนี่ยเฮ้ย มาไงรู้บ้างเขตนี้ใครคุมเว้ยเฮ้ย นี่กินได้หมดเว้ย นี่ตรงนี้โอ้โหตัวเบลเลอร์เฮอร์เลยครับ Elder Moschops อันนี้ก็ Elder เช่นกันในชัวร์นะเรียบร้อยไปปงป่านี่ต้องบอกเลยว่ากระจุยกระจายครับ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูไม่รู้ว่า craft ได้กี่ตัวนะสำหรับ Origin ไหลลงมาหน่อยดิ เฮ้ยติดติดติดอ้าวทำไมมันออกยากจังเลยเนี่ยอ๋อต้องออกในการถอยหลังออกมาครับ เดี๋ยวดูนะครับว่า Origin ได้กี่ตัว วันก่อนเราเคยฆ่า T-Rex ไปแล้วใช่ไหม อันนี้ Raptor Origin ผมว่าไม่น่ายากเอา Spino ก่อน ผมจะเอาตัวยากๆโหดๆเลยเนี่ยแล้วก็ Wyvern เล็กเคยเอามาแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวตัวต่อไปอันนี้ Origin ไอตัวนี้ฆ่าไปแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมเพนกวินมา หมีมา ได้แค่นี้ขาด carno นะครับ raptor พวกนี้หาได้ทั่วไปไม่ยาก เอาตัวที่หาทั่วไปยากๆก่อน ได้ทั้งหมด4ตัวนะครับในวันนี้เดี๋ยวโค่นให้หมดเลย คิดว่าน่าจะสู้ได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ว่าอาจจะตีนานแต่ตีทีละตัวนะไม่ใช่ให้ลุมนุ้ยให้ลุมกูคงไม่ไหว โอเคไป แล้วไอ้เล็กตัวนี้ไอ้เล็กตัวนี้เล็กปกตินี่หว่ามันใส่ costume อยู่กูก็นึกว่ามันเป็นระดับโหด ลืมแต่เดี๋ยวเราได้ skin มานี่เท่แน่ ขึ้นเลย นี่แหละตรงนี้แหละที่เราจะจัดศึกนะครับ มาเดี๋ยวเรียกทีละตัว เอาตัวบินก่อนแล้วกันนะครับ wyvern ก่อนเลยจัดมาเลยครับ wyvern โอเคพร้อมบวกครับผม ไปไหนอีก เลือดทั้งหมด100 กว่าล้านอุ้ยอย่างแรงทุกคน โคตรแรงครับอู้แต่มันตีแรงว่ะ <laughs> อุ้ยมันตีอย่างแรงเลยมันไม่กลางเหมือนอาเจนนี่ว่า ต้องระวังครับต้องกัดให้โดน ถ้ากัดไม่โดนเสียเปรียบแน่ เลือดตอนนี้สังเกตดูเราลงไปพอสมควรครับแต่มันนี่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ถ้าเราแบบ ลุมนี่ไม่ไหวแน่ นี่ว่าตัวครับตัวโอเคแต่มันก็ยังมีลูกสมุนแบบทั่วไปของมันนะที่เข้ามาช่วยมันอยู่อะเหลือ20 ล้านครับจัดไป มาเข้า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 มาตายเรียบร้อย ปลดล็อก engram tech ครับ เหมือนจะมีชุดเกราะมาให้ด้วยนะเมื่อกี้ มีอะไรบ้างนี่มีเกาะขาเว้ย เกาะขาเกาะรองเท้าครับตอนนี้ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ก่อนพวก skin นะครับ กันไว้เวลามันดีดของมาของจะได้ไม่หาย ตัวต่อไปกันเลยครับผม ตัวต่อไปเอาเป็นนี่หมีครับ หมี Origin ปะทะ ในส่วนของ Indominus Rex ของเราครับโอ้ยตัวนี้ไม่ต้องใช้ barrier ครับมันออกมาเลยเลือด99 ล้าน อุ้ยเฮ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 ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะมีทีมมาช่วยนะครับระดับ Fable ไม่มีปัญหาครับชิว อุ้ยตีแรงใช้ได้ มี skill กระดูกแตกแต่ไม่เท่า wyvern เมื่อกี้ครับ wyvern เมื่อกี้โหดกว่าเยอะเลือดออกแล้วหมี อย่างเงี้ยให้ลุมได้อยู่ แต่ไม่ทันแล้วมึงตายไปซะเรียบร้อยอีกหนึ่ง มีเกาะมาให้ครับ แต่เหมือนจะขาดช่วงตัวว่ะมันจะได้ซ้ำเว้ยตอนนี้เราขาดช่วงตัวถุงมือมาพอดี เหลือแต่ช่วงตัวเอามารอบนี้มา2เลยไปสไปโนนะครับพร้อมกับเพนกวินครับผม เดี๋ยวรอให้ texture มันออกมาสมบูรณ์ก่อน texture มันยังดูโง่ๆอยู่เพนกวินเข้ามาบวกก่อนเลยมาจัดไปลุมกูเลยลุมกูเลย เลือด95 ล้านกับเลือด63 ล้านครับผม มาสายโหดอยู่แล้วเว้ย เอามานี่อุ้ยตัวนี้ง่ายนี่ เหมือนจะไม่มี skill นะครับอะไรเลยว่ะ <laughs> skill กระดูกไม่มี มาอุ้ยกัดโคตรแรงสไปโนหนีอะหนีอะน้องๆตายไปใครตายเพนกวินสไปโนจะหนีไปไหนไม่ให้หนีตามมากัดครับเรียบร้อยในที่สุด ไม่รู้ว่ามีเกาะที่เราต้องการหรือเปล่าก็คือเกาะนะครับในส่วนของช่วงตัว จะมีเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยมีเว้ยโอเค ตอนนี้นี่ต้องบอกเลยว่าพี่บอลเนี่ย ครบสูตรแล้วนะครับสำหรับการเป็นสุดยอดแห่ง ARK Primal ครับเราได้เกาะทองครับนี่เราไม่ใช่เซนเซย่าแต่เราก็สามารถที่จะแสวงหาเกาะทองมาได้นะในวันนี้ก็โอเคทุกคนจบแบบสวยงามไม่ใช่จบโปรเจกต์นะจบคลิปนี้ <laughs> เดี๋ยวยังมีต่อกันอีกนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกับผมด้วยเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับผม